ตับอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกาย แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าเรานั้นทำร้ายตับของตัวเราเองอยู่ทุกวัน กว่าจะรู้ตัวอีกที ตับก็อาจจะถูกทำลายจนสายเกินแก้ไปแล้วก็ได้ การหาตัวช่วยเพื่อเสริมสร้างดูแลสุขภาพร่างกายที่ดี จึงเป็นสิ่งสำคัญกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเคลลิเบอร์ โปรโมชั่นวันนี้เพียงแค่คุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเคลลิเบอร์หนึ่งกล่อง เราแถมให้ฟรีทันทีอีกหนึ่งกล่อง จากราคาเต็ม สี่พันแปดร้อย บาท เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ห้าสิบ สายแรก เราแถมแบบแผงเพิ่มให้อีกทันที สอง แผงทั้งหมด ยี่สิบ แคปซูล มูลค่ากว่า สองพัน บาท ราคารวมทั้งหมด หกพันแปดร้อย บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อเพียงแค่ add ไลน์ at sign mvmall คุณผู้ชมสามารถเลือกช็อปผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ ทางเว็บไซต์ เอ็ม วี มอล ดอท ที วี มีบริการเก็บเงินปลายทาง